สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตค่ะ ดวงความรักความสัมพันธ์ให้แก่ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ เป็นดวงความรักค่ะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เช่นเดิมค่ะ การทำนายเป็นแบบดวงโดยรวมนะคะ หน้าไพ่นี้อาจจะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่าน ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ให้รับไปแต่พลังงานที่ดีนะคะ และดูเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางจะดีที่สุดค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย แบงค์ขอเริ่มที่ Energy ของไพ่ Oracle ก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ไพ่ Oracle อยากจะมาแนะนำให้อะไรให้กับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ The Heart of the Matter นะคะ แล้วก็ To Love ค่ะ สำหรับสิ่งที่ไพ่อยากบอกให้กับคุณนะคะ ในตอนนี้ คือไพ่อยากมาบอกว่า อืม The Heart of the Matter คือเหมือนกับหัวใจสำคัญของเรื่องละกันนะคะ ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ มันน่าจะมีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมากกว่าตาที่คุณมองเห็น ไพ่อาจจะอยากมาแนะนำนะคะ ว่าตอนนี้นะ อยากให้คุณนะคะ รับรู้แล้วก็เหมือนกับเข้าใจในสถานการณ์ต่างๆ มันอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ เหมือนกับให้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันคลี่คลายไปได้ เพราะมันดูแล้วมันเหมือนมันมีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างนะ หรือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นผลผลพลอยได้หรือผลที่ตามมาหลายอย่างมากๆเลยนะคะ อาจจะต้องให้ให้เวลาค่ะ หรือว่าให้สถานการณ์พวกนี้ค่ะ มันคลี่คลายไปตามระยะเวลาที่เหมาะสมของมัน ตอนนี้ไพ่จะอยากให้คุณเหมือนกับอยู่นิ่งๆก่อน เฉยก่อน เพื่อให้เหมือนจักรวาลจัดสรรละกันค่ะ เวลาที่มันเหมาะสมให้สถานการณ์คลี่คลายค่ะ และอีกใบหนึ่งค่ะ To Love ค่ะ รักแท้นะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งหนึ่งในชีวิต แบงค์มองนะว่าตอนนี้ไพ่อาจจะอยากมาบอกนะคะว่าถ้าตอนนี้คุณมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักนะ จนเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องอยู่เหมือนกับมีระยะห่างมีความนิ่งต่อกัน ไพ่ก็อาจจะอยากมาบอกนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นนะคะ มันจะพัฒนาต่อไปในทางที่ดี หรือว่ามันอาจจะลงเอยด้วยการที่ต้องเบรกหรือต้องจบความสัมพันธ์กันไป อยากให้คุณนะคะ เชื่อว่าความรักที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมา มันเกิดขึ้นด้วยความรักจริงนะคะ ของตัวคุณเองอย่างน้อยนะ เป็นของ เป็นเพราะตัวคุณนะคะ หรือเป็นทั้งสองฝ่ายเลยที่มีความรักแท้ให้แก่กันนะคะ แล้วอยากให้คุณเชื่อค่ะว่าเมื่อคุณได้มอบรักแท้ให้กับใคร เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข คุณจะได้รับความรักนะคะ ที่ดีกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ อันนี้ก็จะเป็น energy ของไพ่ Oracle นะคะ ที่อยากมอบให้กับคุณ ต่อไปค่ะ เราจะมาให้ไพ่ทาโร่นะคะ มาบอกในเรื่องของ เอ่อ energy ของคุณกันบ้างนะคะ ว่าตอนนี้ energy ของคุณค่ะ ชาวมิถุน ความรู้สึกนึกคิดต่างๆ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ อืม Six of Swords เลย Strength ค่ะ คุณมีพลังงานของ Queen of Cups ค่ะ Nine of Swords ค่ะ และ Queen of Wands ค่ะ อืม จาก Energy หน้าไพ่นะคะ ที่ขึ้นมาแบงค์มองว่าตอนนี้นะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ คุณอาจจะมีการเบรกหรือพักความสัมพันธ์กันไปแล้วหรือเปล่า เพราะว่าไพ่มันขึ้นมานะว่าเหมือนคุณ คุณอยากที่จะ move on ไปข้างหน้านะคะ อยากจะแบบก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เพราะคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณก็เหนื่อยแล้วก็ต่อสู้นะ อดทนนะคะ กับความรักความสัมพันธ์นี้ ความรักความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะทำให้คุณเหมือนกับมีความวิตกกังวล มีความคิดมาก หรือมีในเรื่องของการหวาดระแวงต่างๆนะ มันทำให้คุณเครียดแล้วกันเนาะ ดูแล้ว energy ที่ผ่านมามันก็เลยทำให้คุณแบบว่าอยากจะก้าวไปข้างหน้านะคะ แล้วจากหน้าไพ่ที่แบงค์เห็นในตอนนี้แบงค์รู้สึกว่าคุณก้าวไปข้างหน้าแล้วเกิดเหมือนกับคุณพยายาม move on แล้วน่าจะ move on ได้ได้ดีพอสมควรเลยทีเดียว เพราะว่าตอนนี้คุณกลับมารักตัวเองนะคะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากยิ่งขึ้น เหมือนคุณให้ความสำคัญในเรื่องของความรักเป็น เป็นอันดับรองไปนะคะ คุณมาโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่า แล้วถ้ามองถึงไพ่ถ้าแสดงถึงตัวตนของคุณ มันรู้สึกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณเป็นคนที่ เอ่อ ทุ่มเทเพื่อความรักนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยน เอาอกเอาใจ แล้วก็เหมือนกับพยายามอยากจะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันมีความมั่นคงอะ อันนี้ก็จะเป็น energy ในฝั่งของคุณค่ะ ต่อไปนะคะ เป็น energy ในฝั่งของเขากันบ้างค่ะ ว่าตอนนี้เขาคนนั้นค่ะ คนที่คุณดิวด้วยค่ะ energy ของเขา ความรู้สึกนึกคิดของเขานะคะ ที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เขามีพลังงานของ Nine Nine of Wands ค่ะ มีพลังงานของ Knight of Pentacles คนที่คุณดิวด้วยค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินค่ะ พฤษภมังกรกันค่ะ แล้วก็ อืม ยังเป็นชาวธาตุดินอยู่ มีพลังงานของ The Tower นะ อืม สำหรับ Energy ของเขานะคะ ในตอนนี้ ถ้ามองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะมีระยะห่างกันแล้วจริงๆ แล้วก่อนหน้านี้มันอาจจะเหมือนเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้นนะ อาจจะมีการทะเลาะกัน แล้วก็มีปากเสียง แล้วมันเหมือนมันมีความ ความแตกหักอะค่ะ ความแตกหักออกมาด้วยพลังงานของ The Tower มันก็เลยทำให้ตอนนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะ นิ่งอยู่เหมือนกัน นิ่งแล้วก็เหมือนกับ ค่อนข้างสร้างขอบเขตให้ตัวเองด้วยนะ เหมือนสร้างขอบเขต boundary ต่างๆนะคะ เหมือนสร้างกำแพงแล้วอาจจะเป็นการสร้างกำแพงใส่คุณ แบงค์มองดูแล้วเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าที่เขานิ่งแล้วก็มีการสร้างกำแพงเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกว่าเขา เขาไม่ได้ผิดก็ได้นะ เขาไม่ได้ ไม่ ไม่ได้รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเขาเป็นคนผิดหรือสถานการณ์ที่เหมือนคุณมีการทะเลาะกันเนี่ย เขารู้สึกเขาไม่ผิด เขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งนะคะ แต่มันเป็นการนิ่งที่เหมือนกับว่า เออ มันเป็นลักษณะของการที่กำลังวางแผนแล้วกันเนาะ ที่จะทำอะไรสักอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอารมณ์แบบ เป็นคนที่ เออชอบเอาชนะก็ได้นะ ส่วนหนึ่งเขาก็เลยเลือกที่จะนิ่งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะที่อาจจะรอให้คุณมาติดต่อก่อนก็ได้ แต่ว่าตอนนี้แบงค์ไม่เห็นไพ่ action นะ ที่ว่าเขากำลังคิดกำลังวางแผนว่า ว่าเขาจะทำอะไร แต่ถ้าเกิดว่าความรู้สึกของเขาที่เขานิ่ง ใจส่วนหนึ่งเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะให้ความรักความสัมพันธ์เหมือนมันกลับมานะ อืม อันนี้ก็จะเป็น energy นะคะ ในฝั่งของเขาค่ะ แล้วก็ฝั่งของคุณ ต่อไปค่ะ เราไปดูสถานการณ์นะคะ แล้วก็แนวโน้มในภาพรวมกันค่ะ สำหรับสถานการณ์นะคะ พลังงานหลักเลยนะคะ ได้พลังงานของ Five of Pentacles มันเป็น energy ของการที่ความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะมีการ การเบรกกันไปแล้วนะ เออ มันมีระยะห่างนะคะ ในความสัมพันธ์นะ เพราะว่าจากหน้าไพ่สิบใบเนี่ย ขึ้นไพ่ The Tower ขึ้นมาด้วย แล้วก็มีไพ่ Death ขึ้นมาด้วย มัน มันมีระยะห่างกันแล้วแหละ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ และในตอนนี้มันก็มีคนที่มีความรู้สึกที่อยากจะขอโอกาสด้วยนะ อืม อยากจะที่ขอ อยากขอโอกาสนะคะ อยากจะขอโอกาสในการที่จะเริ่มต้นกันใหม่ เพราะอยากจะเริ่มต้นกับความรักที่มันมีความมั่นคงแล้ว แต่สำหรับ part ในความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะ แบงค์มองว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีฝ่ายหนึ่งที่ พยายามทุ่มเทให้กับคนรักมากๆนะคะ ทุ่มเทดูแลเอาใจใส่ take care ซึ่งแบงค์มองจากหน้าไพ่อะน่าจะเป็น energy ของตัวคุณ นะคะ เพราะว่าตัวคุณนะคุณมองเขาว่าคุณ คุณมองเขาว่าเหมือนเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณ เป็นคนที่คุณอยากที่จะ มั่นหมายแต่งงานหรือว่าสร้างอนาคตที่มีความสุขด้วยกัน คุณก็เลยพยายามทุ่มเทนะคะ ให้กับเขามากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่มันกลายเป็นว่าการทุ่มเทนั้นนะมันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะ เหนื่อยแล้วก็บางครั้งรู้สึกว่าเออเหมือนคุณทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวนะ ด้วยพลังงานของสิบคทานะคะ ที่ผ่านมานะ คนคนนี้นะคะ อืม อาจจะเป็นคนที่ มีวัยที่แตกต่างจากคุณได้นะ แล้วก็ด้วยตัวที่เขามีวัยที่แตกต่าง เขาก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่ง แล้วก็อาจจะมีอีโก้ ถ้ามันมีในเรื่องของการความขัดแย้งกันทะเลาะอะไรที่ผ่านมาอย่างที่แบงค์บอกนะคะ ก็คือ เขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเออเขาเขาไม่ได้ผิดอ่ะ อืมเขาก็เลยเลือกที่จะเหมือนเป็นลักษณะของอาการนิ่งเงียบไป ซึ่งที่ผ่านมาอาจจะมีการ มีปากเสียงมีความขัดแย้งกันบ่อยครั้งนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยแหละที่มีความรู้สึกมันเจ็บ นะคะ เจ็บแล้วก็ อยากที่จะให้ ปัญหาอุปสรรคต่างๆเนาะหรือความเจ็บปวดเนี่ยที่มันเกิดขึ้นนะคะ ในใจคุณนะมันจบลงไปเสียทีค่ะ สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในเรื่องของความรักนะคะ ได้ energy ของ Page of Pentacles แบงค์มองว่ามันเป็น energy ของการที่อาจจะทั้งคู่เลยนะ ต่างฝ่ายต่างกำลังเหมือนกับ คิดไต่ตรองค่ะ เพราะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่แห่งการไต่ตรอง ไต่ตรองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะว่า เออ มันมีข้อดียังไง มันมีข้อเสียยังไง เราควรจะไปต่อไหมกับความรักความสัมพันธ์นี้ แม้ว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยมันเหมือนมันจะมี energy ของการมีระยะห่างนะ แต่หน้าไพ่มันขึ้นมาว่ามันมีคนที่อยากที่จะเริ่มต้นนะ เริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่ง อยากจะขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันก็เลยมี energy ของการคิดไต่ตรองนะ ทบทวนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ สำหรับไพ่แนวโน้มนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้น ได้พลังงานของ The World ค่ะ พลังงานของ The World มันแสดงถึง มันจะเป็นการจบอะไรบางอย่าง เพื่อเริ่มต้นอะไรบางอย่าง แต่การเริ่มต้นอะไรบางอย่าง มันจะเป็นสิ่งที่มันจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าให้แบงค์มองแบงค์ก็มองเป็นเป็นไปได้ในสองประเด็นนะ ประเด็นแรกก็คือ ระยะห่างที่มันมีต่อกัน อาจจะมีการในเรื่องของการมา มาปรับมาเคลียร์ นะคะ มาเคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พยายามปรับตัวเข้าหากันใหม่นะคะ อาจจะแบบเปลี่ยนแปลงเนาะ เอ่อ พยายามเปลี่ยนแปลงให้ความรักความสัมพันธ์จากเดิมที่มันเคยมีปัญหาจุดไหนที่มีปัญหาก็พยายามปรับนะคะ ให้มันดียิ่งขึ้น หรืออีกประเด็นหนึ่งนะคะ การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ตรงนี้มันอาจจะเป็นการจบที่จบไซเคิลนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ก็คืออย่างน้อยเป็นการเริ่มต้นที่ตัวเองนะคะ เพื่อให้ตัวเองไปได้ไป ไปพบเจอหรือว่ามีความสุขเนาะ พบเจอในเรื่องของความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะไปเน้นกับการที่โฟกัสในเรื่องของตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวต่อไปแบงค์ให้ไพ่มาเปิดเพิ่มดีกว่านะคะ ว่าแล้วสถานการณ์นะคะ ในอนาคตแล้วกันค่ะ สถานการณ์ในอนาคตในอีกสามเดือนข้างหน้าค่ะ อีกสามเดือนข้างหน้านะคะ จะมีแนวโน้มนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ในเรื่องของไพ่ The World ค่ะ ขอทราบสถานการณ์นะคะ ในอีกสามเดือนข้างหน้าค่ะ อืม Four of Pentacles มีคนที่ อยากจะมีกันและกันอยู่นะคะ อืม อยากมีกันและกันอยู่จริงๆ แต่ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็ มีการคิดการตัดสินใจ คือน่าจะมีในอนาคตในอีก สาม เดือน น่าจะมีการมา มีฝ่ายหนึ่งมาขอปรับความเข้าใจแล้วกันนะคะ มาเคลียร์ใจกัน แต่ว่ามีอีกฝ่ายหนึ่งนี่แหละที่เหมือนกับว่า ขอ ขอคิดก่อน ขอคิดก่อน คือเหมือนมีความลังเลใจอยู่ว่าจะเลือกตัดสินใจอย่างไรดีนะคะ กับความรักความสัมพันธ์นี้ ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าอาจจะมีการถามตัวเองละกันว่า เออ ถ้าไปต่อมันจะเป็นอย่างไร แล้วถ้าไม่ไปต่อมันจะเป็นอย่างไรค่ะ อันนี้ก็จะเป็น แนวโน้มนะคะ ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ มาให้ Angel นะคะ มาให้คำ แนะนำกับคุณกันค่ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ขอคำแนะนำจาก Angel ให้กับความรักชาวมิถุนค่ะ อืม เดี๋ยวแบงค์ขอเปิดให้ครบก่อนนะคะ แล้วก็ calling is your soulmate อืม ไพ่นะมาสื่อสารนะคะว่า มาให้คำแนะนำกับคุณนะคะว่า ถ้าตอนนี้นะคะ คุณต้องการที่จะ ได้รับกำลังใจนะ หรือว่าอยากได้รับคำแนะนำนะคะ คำให้คำปรึกษาอะไรต่างๆ มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเหมือนกับ เอ่อ พูดคุยกับเพื่อนคุณค่ะ ให้เพื่อนของคุณนะคะ ช่วยเหลือคุณ อาจจะเป็นเพื่อน เป็นครอบครัวก็ได้นะคะ หรือคนที่คุณไว้ใจนะ ให้เขามาเหมือนกับมาซับ support คุณ อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องการกำลังใจมากๆนะคะ ในช่วงนี้ และไพ่ยังมาบอกอีกด้วยนะคะว่าคุณนะคะเป็นคนที่ ที่น่ารัก และคุณคู่ควรกับความรักที่ดี อย่างที่แบงค์บอกแบงค์รู้สึกว่ามันค่อนข้างเหมือนกับไพ่ใบนี้นะ แบงค์มองว่าความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะ อย่างน้อยตัวคุณเองนั่นแหละ ที่คุณมีความรักที่แท้จริง ให้กับผู้อื่น ให้กับคนที่คุณรัก ให้กับคนที่คุณดิวด้วย เพราะฉะนั้นคุณสมควรที่จะได้รับความรักที่ดีนะคะ แล้วตอนนี้ไพ่ก็ยังมาบอกอีกด้วยว่า อาจจะให้คุณขอพรค่ะ ไหว้พระหรือว่าขอจากเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ได้นะคะ ว่าให้คุณเหมือนกับว่าได้พบเจอกับความรักที่ดี อาจจะเป็นความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ พบเจอเนื้อคู่ที่แท้จริง หรืออาจจะเป็นความรักกับคนคนนี้นี่แหละนะคะ แต่อยากให้คุณขอพรค่ะว่าถ้าได้มีโอกาสกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ก็ขอให้ความรักความสัมพันธ์นะคะ สามารถพัฒนาไปอย่างได้ได้ดีแล้วก็มั่นคงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ไพ่ Angel มอบให้กับคุณนะคะ คำแนะนำสุดท้ายค่ะ ขอข้อคิดค่ะ ขอข้อคิดในเรื่องของความรักนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ หยุดทำให้ตัวเองสับสนได้แล้วนะคะไพ่มาบอกอีกด้วยนะคะว่ามันไม่คุ้มหรอกนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความทุกข์ความเศร้าต่างๆ อย่าไปเก็บมันเอาไว้นะคะ แล้วก็ไพ่มาบอกด้วยนะคะว่าให้คุณนะคะจงรู้คุณค่าของตัวเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ แบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่องค่ะ ขออวยพรให้คุณนะคะ มีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ